เทรดทองหนึ่งวันกำไร เก้าร้อย บาท ผมทำได้ไงใช้เทคนิคอะไร เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปข้างๆนี้เนาะ มาฟังกันนะครับ ไม้ผมทำกำไรเนี่ยคือไม้นี้ ผมกด sell มาตรงนี้เนาะประมาณ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสอง นะครับ อ่า แล้วก็ ปล่อยมัน sideway มานะครับ คือตั้งเป้าไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตั้งเป้าไว้ที่ตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ เนี่ยเป้าหมายเลย กะจะลง ที พี ตรงนี้เลย แต่ว่าราคาเนี่ยมันลงมาใช่ไหมครับ ถึง เจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วมันมีแรงขายเนี่ย มีแรงซื้อเนี่ยเข้ามานะ ผมเลยต้องกันทุนออกก่อนนะ เลยได้กำไรแค่ เก้าร้อย นะครับ จริงๆกำไรควรจะเป็นประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าเออมันมีแรงดีดขึ้นมา ตลาด sideway หนักมากนะครับ ก็เลยต้องเอากำไรแค่นี้ก่อนนะครับ แค่ เก้าร้อย บาทก่อนเนาะนะครับ พอตลาดมันขึ้นมาถึง เอ่อเขาเรียกว่าโซน supply เนาะ นะครับ มันก็ลงมาแล้วสุดท้ายก็ลงมาถึงเป้าที่ผมกะไว้ตอนแรกอะ่ะ แล้วก็ทะลุไปด้วย <laughs> นะครับ ก็เรียกว่าขายหมูไปนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรมานะครับ เก้าร้อย นะครับ มาดูกันนะว่าทำไมผมถึงเข้าตรงนี้นะฮะ มันมีเหตุผลอะไรเนาะ อย่างแรกนะครับ คือถ้าเรามอง time frame ใหญ่เนี่ย คุณจะเห็นว่าเป็นแนวโน้มอะไรฮะ ขาลงเนาะ แนวโน้มขาลงนะครับ มาเหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้หน้าเพจเนาะ ไปดูได้นะครับ แคปรูปไว้แล้วนะ ดูแนวโน้มใหญ่เป็นขาลง ฉะนั้นหน้าที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือหน้าอะไรครับ หน้า sell ถูกไหมหน้า sell จะเป็นหลักนะ ผมขอลบ เอ่อ ไม่ต้องลบหรอก คุณน่าจะมองเห็นกัน หน้า sell จะเล่นเป็นหลักใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ พอเราดูหน้า sell เนี่ย นะครับ จุดนี้เนาะที่ผมเห็นเนี่ย คือราคาเนี่ยนะครับ คือมีอีกไม้นึงด้วยเนาะ ไม่ได้อัดไว้นะครับ ตรงนี้ที่ทำกำไรไปเนาะ sell กันที่ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตรงเนี้ยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราเห็นว่าราคาตรงนี้มันโดน supply นะครับ เนี่ย โดน supply จุดนี้กดราคาลงไปแบบนี้ พอเห็นว่าโดนกดราคาเนี่ย แล้วยังไม่พออีกอย่างที่ทำให้ผมเห็นคือราคาตอนเช้าเนี่ย มัน form เป็น pattern triangle แบบนี้ นะครับ สีน้ำเงินนะ ทุกคนโฟกัสสีน้ำเงินตรงนี้ นะครับ เห็นไหม form เป็น pattern triangle ตรงนี้ ในตอนเช้านะครับ ของวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วมันมีราคาเนี่ย ไอ้แท่งที่ผม sell เนี่ย มันหลุด triangle มา เออ มันหลุดสามเหลี่ยมลงมา นะครับ เห็นไหม หน้าหลักเป็นขาลง แล้วราคาเนี่ยโดน supply เห็นไหมวงกลมสีดำตรงนี้ supply เนี่ย กดลงมา กดลงมา และ sideway เป็น triangle และมีการหลุดกรอบ triangle ทำให้ผมมองลงนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมแนวที่ผมจะขายหลักๆเนี่ยคือจะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เนาะ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ไอ้ทองระยะเนี้ยมันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว โคตรผันผวนเลยนะครับ มันก็เลยมีการเด้งมาชนกันทุนทำให้ไม่ได้ขายราคาที่คาดหวังไว้นะทำให้ต้องกันทุนขายไปก่อนนะครับเดี๋ยวได้กำไรแค่ เก้าร้อย เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับได้เทคนิคอะไรบางอย่างไปเนาะจากคลิปนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเออ supply zone ตรงเนี้ยที่มันกดราคาลงมาได้ นะครับอ่า supply zone กดราคาตรงนี้ผมก็เล่นไปหนึ่งไม้นะครับผมก็เล่นไปหนึ่งไม้เหมือนกันตรงนี้นะที่ supply zone ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีเล่น triangle ตรงนี้หนึ่งไม้ นะครับที่แคปให้ทุกคนดูเมื่อกี้เลยนะครับไม้นี้ไม่ได้เล่นนะครับตรงไม้นี้ทดสอบระบบดูว่าเอ้ย supply zone เนี้ยจะเอาอยู่ไหมถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือ supply zone ตรงเนี้ยเจ็ดหนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดหนึ่งสามได้เนี่ยหมายความว่าลงต่อก็ไม่ได้เล่นเนาะเพราะว่ามันมีแรงซื้อขึ้นมาแบบน่ากลัวมากแล้วมันโคตรผันผวนเลยไม่ไม่ได้เล่นนะครับไม้นี้ นะครับอ่ะสรุปว่า supply นี้เอาอยู่แต่คุณดูเกิดอะไรขึ้นมันสวิงซ้ำกันไม่รู้กี่รอบคุณเห็นไหม ไอ้ supply เนี่ย นะครับราคาเนี่ยนะเด้งขึ้นมา supply นี้ปุ๊บหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอ่ะคือ supply นี้อ่อนมากทะลุขึ้นไปเนี่ยคือไม่แปลกใจเลยถ้ามันทะลุขึ้นไปคือผมเลยไม่ได้เล่นไงโคตรเสี่ยงนะครับอ่ะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไหลลงมานะเออแต่สุดท้ายมันก็ไหลลงมานะช็อตที่มันไหลยาวๆเนี่ยก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยได้กำไรแค่เก้าร้อยเนาะของเมื่อวานนะครับก็หวังว่า คลิปนี้นะก็จะเป็นแนวทางการเทรดให้กับเพื่อนๆได้นะครับว่าจะได้เทคนิคการดูกราฟการเทรดทองกันไปนะครับถ้าใครอยากเรียนคอร์สเทรดทองนะครับก็สามารถพิมพ์ทักมาหาแอดมินได้นะครับพิมพ์ว่าคอร์สเทรดทองนะครับอยากเรียนเทรดทองนะครับใน Line ก็ได้หรือว่า Facebook หรือตรงไหน Facebook ก็ได้นะครับก็มีอยู่ข้างล่างเนาะถ้าเกิดใครอยากเรียนคอร์สเทรดทองนะครับ ถ้ามีเทคนิคดีๆหรือว่าราคาทองอัปเดตเนี่ยผมก็จะอัปเดตกราฟในหน้าเพจเนาะว่าเทคนิคการเทรดวันนี้เป็นยังไงนะครับควรจะเทรดหน้าไหนนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ที่หน้าเพจนะครับผมก็อัพพยายามอัพให้ทุกวันเนาะแล้วก็คลิปการทำกำไรนะครับถ้าผมเทรดทองแล้วไม่ว่าจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนก็ตามเนาะผมก็จะมาอัปเดตคลิปให้กับทุกคนนะครับเป็นเรียนศึกษาเนาะนะครับทุกคนก็ได้ศึกษาด้วยแล้วก็ผมเองเนี่ยก็จะได้กลับมาดูด้วยได้ด้วยเนาะว่าตัวเองในตอนเนี้ยนะสมมุติ อีก <coughs> อีก อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยผมปั้นพอร์ตได้ เอ่อเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ได้กลับมาดูอะว่าเฮ้ย <laughs> แต่ก่อนเฮ้ยมึงเทรดอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยแต่ก่อน อ๋อใช้เทคนิคนี้ทำกำไรมาแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเทคนิคนะก็อยากจะเก็บคลิปนี้ไปไปเป็นความทรงจำให้ตัวเองในอนาคตที่เฮ้ยพอร์ตโตมาได้ดูตัวเองในตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะใช้ความรู้ตอนนี้นะครับปั้นพอร์ตให้มันโตขึ้นไป นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าทองวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะเคลื่อนที่ไปทางไหนต่อเนาะนะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ของวันนี้ให้เลยนะครับในในทุกคนก็มาดูแล้วเนาะ เราขออนุญาตลบออกก่อนเนาะเพราะอัดคลิปไปแล้วนะครับจังหวะที่ผมเทรดทั้งหมดนะเราดู time frame month กันนะครับ time frame month เนี่ยสิ่งที่ผมและเห็นเลยเนาะ เห็นแมวเล่นกันเต็มห้องเลยนะครับ โอ้ยวิ่งกันชุลมุนนะฮะ อ่าตรงนี้ผมจะเจอแนวรับที่ หก เจ็ดเจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ดนะ ไม่ค่อยชอบสีแดงเลยเบื่อละ หกเจ็ดเจ็ด สีชมพูเลยนะครับนี่ หกเจ็ดเจ็ดเนี่ยมองว่าถ้าราคามันหลุดเมื่อไหร่ หลุดหกเจ็ดเจ็ดเมื่อไหร่ก็คือว่าทองเนี่ยจะพร้อมกลับตัวเป็นขาลงแบบ กู่ไม่กลับแล้วโอเคไหมมีสิทธิ์เห็นหกห้าศูนย์เลยอะ หกเจ็ดเจ็ดเอาไม่อยู่เนี่ยมีสิทธิ์เห็นหก หกห้าเลยอะเนี่ยเนี่ยมีมีเห็นพันห้านะ โอเคไหมเออหกเจ็ดเจ็ดเอาไม่อยู่เนี่ยถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยมีสิทธิ์เห็นด้านล่างนี้เลยนะครับแต่ค่อยว่ากันเนาะ แนวป้องกันสุดท้ายให้ที่หกเจ็ดเจ็ด นะครับหกเจ็ดเจ็ดแนวป้องกันสุดท้ายหกเจ็ดเจ็ดนะครับ อืมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมอะไรอีกไหมขอเช็คแป๊บ อ่าเราเห็นแค่หกเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่าโอเคมาดู time frame day กัน time frame day นะครับ ตีปีโป้ขึ้นมานะฮะตี Fibo ขึ้นมานะครับ อ่ะ Fibo เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งเนาะถ้าราคา rebound ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo เนี่ยส่วนใหญ่จะมี new low มีจุดต่ำสุดใหม่เสมอนะครับนี่เป็น trick อีกอย่างหนึ่งเนาะนะครับสำหรับการเทรดเนาะอันนี้ trick นี้ใช้ได้ทุกกราฟเลยนะถ้ามันมีการ rebound แล้วไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือเส้นเนี้ยมี new low ทุกครั้งเลยครับเห็นไหมมี new low ผม test ให้ดูนะเนี่ยมี new low เหมือนกันนะครับ rebound ไปไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหม rebound ถึงแค่ สามสิบสอง สามสิบแปดจุดสอง new low อีกแล้ว นะครับ ซึ่งมาดูกันเนาะว่ามันมี Fibo อะไรต้านแถวนี้ไหม ปุ๊บโอเค นะครับ เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสาม อ่ะตอนนี้มีแนวรับเอ่อหนึ่ง หกเก้าเจ็ดที่เพิ่งหลุดไป โอเคบินไปแล้วหนึ่งหกเก้าเจ็ด นะครับบินไปแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้จาก time frame day เนาะ มี supply zone อยู่บริเวณนี้ supply zone บริเวณนี้ นะครับ ให้ราคาเนี่ยเด้งลงมา ให้ราคาชนแล้วเด้งลงมานะครับ supply zone บริเวณที่ supply day เนาะเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะครับจากนั้นก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกเลยเนาะต้องดู time frame เล็กลง time frame เล็กลงเห็นอะไรเอ่ย ปุ๊บ อ่ะผมได้แนวรับ Fibo แล้ว นะครับแนวรับเนี่ยนะครับเป็นแนวรับ Fibo แล้วก็เป็นราคานัยยะของทองคำด้วยนะ นะครับ มาดูกันนี่ หนึ่งหก แปด ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนวนี้รับ Fibo นะครับแนวนี้ นะครับ น่าสนใจ Fibo ร้อยหก จุดแปด ราคานัยยะ อ่าตรงนี้สนน่าสนใจนะ buy โซนเนี้ยน่าสนใจ นะครับแล้วก็ Fibo เนี่ยกางได้หลายชุดนะเดี๋ยวผมขอกาง ดูอีกชุดหนึ่งแล้วกัน อันนี้กางอีกแบบหนึ่งเนาะกางแบบ extension retracement ก็วัดแบบ external นะครับปึ๊บอาจจะแปลกๆเนาะไม่อาจจะไม่เคยเห็นเนาะกาง Fibo แบบนี้นะครับลากมาแปะตรงนี้ นะครับจริงๆมันก็ใช้อันนึงได้แหละแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนเนี่ย นะครับเป็น extension นะครับขี้เกียจเปลี่ยนนะครับเลยใช้แบบนี้เอา นี่สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีราคานัยยะอยู่สองอัน นะครับ หนึ่งหกแปดห้าจุดเก้าเก้า กับ หนึ่งหกแปดศูนย์ เป็นแนวบายสองแนวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าราคาจะลงมาแนวไหนผมมองว่า จุดเนี้ย น่าสนใจ น่าสนใจ เพราะอาจจะเป็นจุดที่ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาตาม Elliott Wave โอเคไหมเนี่ย buy หนึ่งหนึ่งหก แปดห้า จุดเก้าเก้า โอ้เอาเป๊ะๆเลยอย่าลืมเผื่อ spread นะทุกคนทุกมันมีค่า spread ด้วยเผื่อกันเอาเอง <laughs> โอเคไหม Fibo และราคานัยยะ อ่ะฮะ เนี่ยอย่าลืมเผื่อ spread แล้วก็พอมันเป็นแนวโน้มขาลงอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าลืมลดความเสี่ยงเนาะ เอส แอล อ่าลืมเลย เอส แอล นะครับ เอส แอล ที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับเพราะอะไร เพราะเป็นจุด ต่ำสุดในรอบ หนึ่งปีไหมถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ ผมขอเช็คแป๊บ จุดต่ำสุดในรอบ ในรอบ สองพันยี่สิบสอง หนึ่งปี จุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปี นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็มีนัยยะถูกไหมจุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปีถ้าหลุดแนวนี้ได้ ลงยาวมาก follow sell เพื่อแก้ อ่าโอเคไหม follow sell เพื่อแก้ไม้นะครับ อ่า ที พี ให้เป็นแนวเนาะทุกคนลองใช้เทคนิคทุกคนวิเคราะห์ดูนะครับ ที พี เนี่ยผมจะให้เป็น แนวที่น่าสนใจเนี่ยผมจะให้เป็น แนวนี้น่าสนใจมากแนวนี้น่าสนใจมาก Supply บน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คือมันโล่งไงมันโล่งตลอดทางเลย แนว ที พี ที่มันน่าสนใจเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ แนว ที พี อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากเนี่ยมันไม่มี supply อะไรเลยไงถ้าเราเทรดเนี่ย เราต้องเก็บกำไรก่อนถึง supply ใช่ไหมตรงนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ง่ายนะเฉียดเฉียดนะครับกำลังวิววิวเลย นะครับ ตอนนี้เนาะ อ่ะมีสองแผนนะครับสรุปว่าราคาตอนนี้มองลง ปุ๊บ เด้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเราต้องลุ้นว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยทะลุหรือไม่ทะลุ เห็นภาพไหม หรือจะทะลุ คือเราก็ไม่รู้ <laughs> รู้ไหมแต่ว่าเราสามารถเก็บได้แผนที่สอง เนี่ยต้องเปลี่ยนสีให้มันสวยงามก่อนนะครับ ปึ๊บแผนที่สองคือ ลง เก็บ หนึ่งพันแปดร้อย อ่าแผนที่สองนะ พันแปด แล้วลงต่อ หรือจะเด้งเราก็ไม่รู้นะเราต้องลุ้นนะว่าแนว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะทะลุหรือไม่ทะลุ นะครับ อ่าเดี๋ยวพอได้แผนไหม พอได้แผนไหมฮะ เนาะนี่คือแผนของผมนะครับก็หวังว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ เอาไปเป็นแนวคิดเนาะเป็นเรียกว่าอะไร เป็นมุมมองอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วถ้าเกิดราคาลงมา test ตามแนวเนี่ยแล้วผมได้กดเข้าเทรดนะครับแล้วผลการเทรดเป็นไงก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิป ให้ทุกคนดูนะว่าผลการเทรดเนี่ยเป็นยังไงนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ